ภาพช้างฝูงนี้ลงเล่นน้ำในอ่างเก็บน้ำกระร่าง3ตำบลป่าเด็งอำเภอแก่งกระจานถูกบันทึกได้เมื่อเวลาประมาณ 17:45 น.วันที่ 7 พฤษภาคมที่ผ่านมาซึ่งเป็นเครื่องที่บ่งบอกว่าช้างเริ่มกลับลงมาเล่นน้ำเร็วขึ้นตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่สิ้นแสง
ตอนนี้เวลาประมาณ 16:50 น.นะคะเราจะขึ้นห้างนะคะไปเฝ้าดูรอดูช้างนะคะที่คาดว่าจะลงมากินน้ำที่อ่างเก็บน้ำกระราง3ค่ะ
ในวันที่ 8 พฤษภาคมทีมข่าวได้ลงเกาะติดความเคลื่อนไหวของช้างอีกครั้งหลังจากมีสัญญาณว่าช้างเริ่มลงเล่นน้ำเร็วขึ้นโดยเฉพาะการติดตามช้างลักษณะพิเศษที่เวลานี้ยังไม่ปรากฏตัวให้เห็นนับตั้งแต่ลงเล่นน้ำครั้งแรกเมื่อวันที่ 9 เมษายน
ยังนั่งอยู่บนห้างเพื่อเฝ้ารอดูช้างที่อาจจะลงมากินน้ำที่อ่างเก็บน้ำกระรางสามนะคะแต่เราเพียงแค่ได้ยินเสียงของเขาค่ะอยู่ภายในป่าด้านในนะคะแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่ออกมาปรากฏตัวให้เห็นค่ะ
หลังผ่านไปนานเกือบ2 ชั่วโมงในการเฝ้าดูช้างบนห้างก่อไม้ไผ่แต่พบความเคลื่อนไหวเพียงเสียงของช้างในป่าก่อนที่ทีมงานจะตัดสินใจลงจากห้างและเดินไปที่ชายป่าถัดจากห้างไปประมาณ300 เมตร
ตอนนี้เวลา 19 นาฬิกานะคะปรากฏว่าหลังจากที่เราลงมาจากห้างนะคะช้างฝูงหนึ่งกำลังเดินมาลงมาหาอาหารและคาดว่าตอนนี้กำลังจะเดินลงไปกินน้ำที่อ่างเก็บน้ำกระราง3ค่ะ
ช้างฝูงนี้ประมาณ10 กว่าตัวในฝูงมีช้างเล็กรวมอยู่ด้วยทำให้มันมีการระวังภัยกันอย่างเข้มงวดหลังใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีในการบันทึกภาพระหว่างที่พวกมันเดินกินอาหารและเล่นฝุ่นจึงได้เริ่มสังเกตเห็นพฤติกรรมการดมกลิ่นจากการระวังภัยทำให้ฝูงเริ่มเดินเข้ามาใกล้จุดที่ถ่ายภาพมากขึ้นจนทีมงานต้องพากันวิ่งออกห่างเพื่อความปลอดภัยและถอนตัวออกจากพื้นที่เพราะพวกมันกำลังจะมาลงเล่นน้ำใช้ชีวิตอย่างสัตว์ป่าที่อ่างเก็บน้ำกระร่าง3ขณะที่ช่วงค่ำหลังจากออกจากอ่างเก็บน้ำกระร่าง3พบมีช้างอีกฝูงประมาณ20 ตัวออกหากินอยู่ริมทางห่างจากชุมชนห้วยสัตว์ใหญ่ไปประมาณ200 เมตรในฝูงมีช้างเล็กอยู่หลายตัวทำให้พวกมันวางปราการป้องกันความปลอดภัยให้กับช้างเล็กอย่างแน่นหนาก่อนที่เวลาผ่านไปประมาณ10 นาทีจะได้ยินเสียงลูกโป่งของชาวบ้านที่พากันจุดเพื่อไล่ช้างที่พวกมันออกจากป่าเข้ามาในพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านในช่วงเวลากลางคืน และนี่เป็นภาพช้างฝูงใหญ่ประมาณ 30-40 ตัวที่บันทึกได้โดยนายอนุสิทธิ์สมสุวรรณรองประธานชมรมถ่ายภาพวิทยุการบินบันทึกไว้ได้เมื่อเวลาประมาณ 18 นาฬิกาวันที่ 9 พฤษภาคมโดยช้างฝูงนี้ได้พากันลงมาเล่นน้ำและเล่นฝุ่นในอ่างเก็บน้ำกระหร่าง3แต่ยังไม่ปรากฏมีช้างลักษณะพิเศษรวมอยู่ในฝูงแต่การที่ช้างปรากฏตัวให้เห็นก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินก็นับเป็นสัญญาณที่ดีที่พวกมันเริ่มรู้สึกถึงความปลอดภัยมากขึ้นในการมาลงเล่นน้ำซึ่งหมายถึงการที่จะทำให้เจ้าหน้าที่สังเกตและแยกลักษณะของช้างที่อาจมีช้างลักษณะพิเศษรวมอยู่ด้วยได้ง่ายขึ้นเช่นกันวราพรอัมพรัตน์ถ่ายภาพ นวรัตน์วงศ์อรุณ TNN24 รายงาน